ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหัวซิป เสื้อ ที่เป็นซิปแบบฟันปลากันนะครับเพื่อนๆ ครับเราเริ่มจากการดึงเม็ดหยุดซิปทิ้งไปก่อนนะครับ เม็ดหยุดซิปนี้ตัวนี้ยังไงก็ต้องเอาออกนะครับ ไม่งั้นเราจะใส่หัวซิปไม่ได้นะครับ ลองใส่ดูก่อนนะครับ ถ้าใส่ไม่ได้เราต้องใช้คีมบีบใหม่นะครับ ตัวนี้หลุดกล้องไปนิดนึงนะครับ ช่างเล็งซิปเลยไม่ได้ดูนะครับ ครับเราใช้คีมบีบตรงสันที่เขาเก็บติดฟันซิป ให้แบนลงนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่หัวซิปลงไปนะครับ การใส่หัวซิปโดยเอาตูดลงค่อนข้างจะยากนะครับ เขาจะติดอยู่นิดนึงนะครับ แต่พอเข้าได้เขาก็จะรูดได้นะครับ หลังจากนั้นเราจะใส่เป็นเม็ดหยุดซิปสำหรับซิปธรรมดานะครับ ตรงก้นซิปนะครับ โดยปักเม็ดหยุดซิปให้ทะลุนะครับเพื่อนๆ ปักให้ทะลุหลังจากนั้นก็บีบ ให้ติดแน่นนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นลองรูดดูนะครับ หัวซิปจะต้องไม่หลุดออกนะครับ ถ้าหัวซิปไม่หลุดแบบนี้ถือว่าโอเคนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็ลอง ใส่ซิปอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะครับ หยอดน้ำมันซิลิโคนเข้าไปในหัวซิปเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นรูดลงมาจนสุดนะครับ แล้วลอง เสียบริมซิปแล้วก็รูดดูนะครับ ครับพอรูดแล้วดูว่าซิปไม่แตกไม่มีปัญหานะครับ เราจะต้อง เช็คฟันซิปก่อนที่เราจะเปลี่ยนหัวนะครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็รูดลงมา เป็นระยะระยะนะครับรูดลงมาแล้วก็หยอดน้ำมันนะครับเพื่อนๆ ตัวน้ำมันจะเคลือบด้านในของหัวซิปนะครับ แล้วก็เคลือบฟันซิปด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็รูดลงมาเรื่อยๆนะครับซิปหนึ่งสิ้นก็ หยอดสัก3ระยะนะครับ หยอดน้อยๆนะครับเพื่อนๆ ตัวน้ำมันซิลิโคนเขาจะไม่เปื้อนผ้านะครับเพื่อนๆครับรูดลงมาจนสุดนะครับ หยอดน้ำมันซิลิโคนเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ลองรูดให้สุดดูนะครับ พอรูดลงมาสุดแล้วเราก็จะหยอดในหัวซิปนะครับ แล้วก็ ในร่องเสียบริมซิปนะครับ หลังจากนั้นก็ลองเสียบริมซิปแล้วก็รูดดูนะครับเพื่อนๆ พอรูดได้แบบนี้ก็ถือว่าเสร็จงานนะครับเพื่อนๆ หัวซิปฟันปลาหรือหัวซิปกระดูกแบบนี้นะครับ ช่างคิดหัวละ 40 บาทนะครับเพื่อนๆ ซึ่งหัวซิปจะเป็น YKK ทั้งหมดนะครับ แบ่งปันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ